ฟังเพลงนี้ครับห่วงรัก
ขอบคุณบ้านหลังคาเขียวนะครับร่วมทำบุญมา 2,000 บาทนะครับขอเพลงดาวใจฟ้ากับ แล้วทุกพศนะครับรอสักครู่นะฮะ
คุณวัฒนาเขียวแก้วครับ100 บาทครับ
สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ
ขอบคุณพี่จรักแท้ด้วยนะครับมอบร่วมทำบุญมา 1,000 บาทครับ
อนุโมทนาบุญด้วยครับ
คุณวัฒนาเขียวแก้วครับ
ของของใครของใครก็ห่วงของใครใครก็ต้องห่วง ห่วงใยรักใครถนอม ใครจะชิงของใครใครยอมถึงจนอดออมไม่ยอมขาย ให้ใคร รักของใครของใครก็ห่วงของใครใครก็ต้องห่วง ห่วงคนรักดังดวงใจ ใครจะยอมยกไปให้ใคร รักใครก็ใคร ต่างห่วงไว้ ครอบครอง
คุณอุบล200 บาทครับคุณอุบลขอบคุณครับ
สาธุ
เธอเป็น
สาธุนะครับ
ของรัก ของห่วงที่ห่วงอะไร เป็นดวงใจ ฉันจึงห่วงใย
น้องปูเป้ 500 บาทครับขอบคุณน้องปูเป้นะจ๊ะ
ไฟ
สาธุ
สาธุครับ
ปอง กายและใจของเราต่างเป็นเจ้าของ หากไม่ครอบครองเดี๋ยวของรักต้อง หลุดลอยไป รักจริงถึง ห่วง ไม่ใช่หลอกลวงรักจริงถึงห่วงดวงใจ จะเป็นจะตายก็ไม่ยอมให้ใคร
เอ็กช่วยเอร้องหน่อยเอ็กเอ้ย
แม้ใครแย่งไป ฉันยอมตายเอ่ย
พี่เอกครับสังเกตไหมเวลาน้องเอไลท์อะไรที่แบบไม่ค่อยได้เงินได้ทองเนี่ยเสียงจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ
พี่นี่พี่อุตส่าห์ไม่พูดแล้วนะ
รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะในการร้องเพลง
เสียงแห้งครับ
ทุกเพลงที่ท่านขอเรามาเราลองให้ฟังทุกคนเลยนะฮะ
เธอเป็น
เธอเป็น
ขอบคุณสลิปจากพี่เพชรลุงนะครับ
ของรัก ของห่วงที่ห่วงอะไร
โอ้โห
เป็นดวงใจ ฉันจึงห่วงใย ไฟปอง กายและใจของเราต่างเป็นเจ้าของหากไม่ครอบครองเดี๋ยวของรักต้อง หลุดลอยไป รักจริงถึง ห่วง ไม่ใช่หลอกลวงรักจริงถึงห่วงดวงใจ จะเป็นจะตายก็ไม่ยอม
พี่
ให้ใคร
หลานพี่มาทำงานอะไรเนี่ยตัวมันวับเลย
แม้ใครแย่งไป ฉันยอมตายเอ่ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ สาธุนะครับผู้ที่ร่วมบุญทุกท่านนะครับก็ขอให้นะครับท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ รอดปลอดภัยนะครับจากโคัวิด
ขอบคุณคร บ
-19 ที่พวกเรากลัวกัน